โอ้ พ่อแม่พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ ปาติโท ปัดปัดปัด บักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ครับ เบิ่งจิล่ะ โอ้ บักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง อย่าให้หลุดเด้อ พัน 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 ปาด พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจิล่ะ ปาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยครับ ฟ้าวเอาขึ้น ฟ้าวเอาขึ้นมาครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ มาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมบ่ได้พามาหาสมุนไพรนะครับเด้อ แต่ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตกปลาครับเนี่ย บ่อเนี่ยครับ มันเป็นบ่อปลาดุกเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็พาพรานเอ็มมานะครับ ผมพรานเอ็มที่อยู่ในช่องของบ่าวโอ๋ อินดี้แหละครับผม ช่องการทำมาหากินเขาก็ได้กลับมา คัมแบ็กกลับมาอีกภาคหนึ่งครับผม ต่อไปผมสิพาพ่อแม่พี่น้องอัพทั้งสมุนไพร ทั้งวิถีหาอยู่หากินแบบวิถีอีสานนะครับเนาะ บ่อนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศสุดยอดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่า ผมเตรียมเบ็ดมาแล้ว ว่าเราจะได้ปลาจักโตกันครับ บ่อน้อยๆหนึ่งได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าปลามันหลายครับ เพราะว่าเขาปล่อยไว้แล้วเขาก็ไปตกบ่จักโตเองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวยางหาหม่องตกกันครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ว่ามันจะได้จักโตปะนี่ โอ้ย บรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ก็ย่างมาเห็นกระฮอกแล่น ผมอยากจะเฮ็ดคลิปกระฮอกกระแตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันผิดกฎหมาย ผมเลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดให้เบิ่งกันนะครับเนาะ เพราะว่าผมบ่ได้อยู่เมืองลาวนำ ตอนนี้ผมอยู่เมืองไทยครับ ผมก็ไปๆมาๆหาพ่อแม่พี่น้องอยู่ น้องชายผมอยู่เมืองลาว คันว่าผมมีโอกาสไปเมืองลาว ผมก็สิไปเฮ็ดอยู่อัตตปือให้เบิ่งเนาะครับ คือจั่งคลิปนกกวักผมเฮ็ดอยู่อัตตปือเนาะครับเนาะ แต่นี่ผมมาอยู่เมืองไทยก็เลยเฮ็ดบ่ได้ครับผม แต่คันผมไปเมืองลาวปุ๊บ เพราะว่าเมืองลาวบ่ผิดกฎหมายครับ การจับแล่นจับกระฮอกกระแตอีหอกอีเห็นนี่บ่ผิดครับผม อยู่เมืองลาวเฮ็ดได้ครับ แต่อยู่เมืองไทยห้ามทำ ถูกจับครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวเอ็มก็ตกไปแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันติดเลยดีกว่าครับ
ไม้งามไหมอันนึงนะ
ก่อนฮะ
ไม้งามสักแขนนึงอะ
ไม้งาม ฮะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปที่เป็นผ่านมานะครับเนาะ จำบ่าวเอ็มได้ครับ นี่แหละบ่าวเอ็มของแท้ครับ หัวเถิกๆแน่หน่อยนึงครับผม ผมงอกๆครับผม <laughs> ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริง เบิดมื้อเบิดเว็นยังบ่ได้ปลาพอโตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาดุกหม่องนี้มันสิกินอีหยังวะ สิเอาเหยื่อช้างบ่มาตกมามันจั่งสิกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามาไปกินให้ฮอดหม่องบ่กิน ข้าวก็ให้กินแล้ว น้ำก็ให้กินแล้ว บัดนี้ปลาดุกบ่ได้ก็สิเปลี่ยนแผนแล้วครับ สิใส่เอี่ยนแทนครับ เดี๋ยวบัดนี้ เบิ่งครับ วิธียักเบ็ดให้มันติดปลาค่อใหญ่กับวิธียักเบ็ดให้มันติดเอี่ยนสิบ่คือกันนะครับ คันขมวดซ้ายมันสิติดเอี่ยน คันขมวดขวามันสิติดปลาค่อเลยครับ เบิ่งติล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ สาม สี่ ห้า เอาครับพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ติดครับผม บัดนี้เฮา ก่อนเฮาไป เฮาดักปลาไหลไว้ เบิ่งครับ จะติดหรือบ่ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ ปาจิโท ปาด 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 บักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ครับ เบิ่งจิล่ะ โอ้ บักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง อย่าให้หลุดเด้อ พัน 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 ปาด พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจิล่ะ ปาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยครับ ฟ้าวเอาขึ้น ฟ้าวเอาขึ้นมาครับ ขึ้นไปดู โอ้ย
ว้าว
เบ็ดขาดครับพ่อแม่พี่น้อง ปาด เสียดายเถอะครับ
บอกแล้วต้องเป็นเชือกไนลอน ถ้าเป็นเชือกอันนี้
ปาด
มันไม่มีอะไรมาใส่อะ ไม่มีกระสอบใส่อะ
ปาติโท หลุดเลยครับ
โอ้โห
เฮ้ย ปาด
โอ้ ตัวมันเริ่มเลยนะ
โอ้ย ใหญ่อีหลี ไปพี่น้องเอ้ย เหลือใจเด้อครับเด้
ปลาไหลอะมันกินเหยื่อซ้ำ
ปาดว่ะ
โอ้ บอกแล้วเอ็นอะมันไม่อยู่ มันเอาปลาไหลอะ
โอ้ บักใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ครับ เหลือใจเด้ว่ะ
เดี๋ยวก็มากิน เดี๋ยวก็มากินคันนี้แหละ
ตัวนั้นก็บ่ติดครับพ่อแม่พี่น้อง สามหลังหนึ่งครับ เปิด เหลือใจเด้
เป็นโลเลยน่ะ ว่าปลาไหลหาไปใหญ่ขนาดนี้วะ
โอ้ ใหญ่โพด บักใหญ่เลยแหม บ่มีกระสอบมาแล้ว เอ็นมันเบอร์หน่อยนำครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่อยู่ครับ บ่ได้ ก็สิอัพโหลดให้เบิ่งครับ สิอัพให้เบิ่งอยู่ ถึงบ่ได้โต สิอัพให้เบิ่งว่ามันโตใหญ่ขนาดไหนครับ ปาติโท เฮ้ย เหลือใจขนาดครับ หมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง หมดแล้วครับ หลังแรกสำนาจะติดครับ
ไม่อยู่อะ มันลื่นอะ
เฮ้ย
โอ้ แม่ง
บักใหญ่เลยครับ คิดเบิ่งแต่มือกำบ่มิดครับ คิดเบิ่งว่า นี่มันในป่าในเขาครับ ในป่าในเขานำ มันบ่เคยมีคนมาดักเลยครับ ที่ผมพาน้องมาดักเนี่ยนะ บ่มีคนมาดักเลยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งใหม่กันเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งใหม่กัน เพราะว่าเดี๋ยวน้องชายอาจจะเอาเบ็ดมามัดต่อครับ กับแอ่งพุ่น แต่มันมีอีกแอ่งหนึ่งอยู่ตรงพู้นครับ โอ้ย เหลือใจหลายครับ อะไรเกี่ย โอ้ย ว่ะ ปลาไหลหรือเอี่ยนบ้านเฮานั่นแหละครับ โอ้ บักใหญ่เลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอกันเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใหม่ครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นโตจังๆเลยครับ บ่น่าเลยครับ หลุดซ้ำ มันขาดครับ บ่แม่นหลุด เอ็นขาด ขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อ
ไม่ใช่หรอก ผมยกขึ้นน้ำสูงเกิน ถ้าผมไล่ไปกับน้ำอะมันจะ